สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Love Novel Channel by นุชกับนิยายรักโรแมนติกโรมานเรื่องร้อนรักแรงปรารถนา วันนี้เสนอเป็นตอนที่ สิบสอง ค่ะ อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ หลังจากที่มีข่าวออกไปว่าวีนัสนางเอก เอ็ม วี ตัวใหม่ของจองมินนั้น แท้ที่จริงแล้วเป็นแฟนตัวจริงของเขา และพวกเขามีโครงการที่จะแต่งงานกันในไม่ช้านี้ข่าวนี้มีทั้งคนที่แสดงความยินดีกับความสุขของเขา และก็มีบ้างเหมือนกันที่แอนตี้ แต่จองมินก็พยายามที่จะอธิบายแฟนคลับของเขาเข้าใจว่า วีนัสจะไม่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไป เขายังคงเป็นจองมินคนเดิม ที่จะตั้งใจทำงานอย่างทุ่มเทเต็มที่เหมือนที่ผ่านมา ตราบใดที่แฟนคลับยังคงต้องการเขา และอยู่เคียงข้างเขาเสมอ ซูยอนเองก็พยายามช่วยพูดและอธิบายให้แฟนคลับฟังถึงเรื่องนี้เช่นกัน สุดท้ายแฟนคลับก็เข้าใจ และพร้อมที่จะสนับสนุนผลงานของสองหนุ่มบลูสกายต่อไป อีกทั้งเมื่อได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกับวีนัส ก็ทำให้ยอมรับเธอได้ไม่ยาก เพราะเธอเป็นคนนิสัยดี ร่าเริงและยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอ ไม่ถือตัวว่าเป็นแฟนสาวของหนุ่มฮอตอย่างจองมิน สิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้แฟนคลับยอมรับวีนัส ในฐานะแฟนสาวของเขาไปโดยปริยาย ในระยะหลังสองหนุ่มบลูสกายยุ่งอยู่กับการโปรโมทอัลบั้มที่หกของพวกเขาทำให้ไม่ค่อยจะมีเวลาเป็นส่วนตัว หรือแม้แต่เวลาที่จะพักผ่อน วีนัสเองก็มัวแต่ยุ่งอยู่กับการเตรียมงานของบริษัท ทำให้เธอไม่มีเวลาใส่ใจจองมินเท่าที่ควร เธอทำงานหนักจนแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเช่นกัน ที่สำคัญมักจะทำงานเพลินจนลืมกินอาหาร สิ่งนี้เองที่ทำให้จองมินเป็นห่วง แต่เวลาว่างของเขากับแฟนสาวมักจะสวนทางกันเสมอ ทำให้เขาไม่สามารถสละเวลาไปดูแลเธอได้ นี่เองคือสาเหตุที่ทำให้เขารู้สึกเซ็ง แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกับที่พี่ยองซู โทรมาชวนเขาไปดื่มเหล้าที่ผับประจำ จองมินรีบตอบรับทันที ในขณะที่ซูยอน ยองซูและทีมงานอีกสามคนกำลังนั่งดื่มกันอยู่นั้น ซูยอนมองหาเพื่อนรักของเขาไม่เจอก็เลยพูดเปรยๆ แล้วจองมินไปไหน ทำไมยังไม่มา ฉันโทรไปแล้ว เขากำลังจะมา ยองซูตอบ รู้สึกว่าตั้งแต่จองมินมีแฟนก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับเพื่อนเลย ซูยอนบ่น จากนั้นก็ได้ยินเสียงของจองมินพูดขัดขึ้นมา ยังไงก็ต้องหาเวลามาดื่มกับเพื่อนอยู่แล้ว ทำไมนายมาคนเดียวล่ะ แล้ววีไปไหน วีก็ต้องทำงาน จองมินตอบคำถามของซูยอนอย่างเซ็งๆ แล้วนายเป็นอะไรไป ทำหน้ายังกระถูกใครบังคับให้นายมางั้นล่ะ ยองซูถามอย่างสงสัยเมื่อเห็นสีหน้าของชายหนุ่มรุ่นน้องที่ดูเบื่อหน่ายตั้งแต่เดินเข้ามาแล้ว ทั้งที่กำลังจะมีข่าวดีกับแฟนสาวแต่เขากลับทำหน้าเหมือนคนอกหัก จะมีอะไรที่ทำให้จองมินเป็นแบบนี้ได้นอกจากวีนัส ซูยอนอดแซวจองมินไม่ได้ทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นั้นยกเว้นจองมินได้แต่นั่งยิ้มกับคำแซวของซูยอน แต่ก็เห็นด้วยกับคำพูดของชายหนุ่ม ก็ช่วงนี้วีทำแต่งานไม่สนใจฉันเลยที่สำคัญไม่ได้พักผ่อนกินนอนไม่เป็นเวลาเวลาผอมจนแทบจะปลิวได้อยู่แล้ว แล้วตกลงสาเหตุที่ทำให้นายหงุดหงิดเป็นเพราะนายรักและเป็นห่วงวีที่เธอทำงานหนักจนไม่ดูแลตัวเอง หรือเป็นเพราะว่าไม่พอใจ ที่เธอไม่มีเวลามาสนใจนายกันแน่ ยองซูถามแต่จองมินยังไม่ทันได้ตอบ ซูยอนก็พูดขัดขึ้นมาก่อนดูนายจะรักและเป็นห่วงวีมากเลยนะ พวกเราไม่เคยเห็นนายสนใจและแคร์ผู้หญิงคนไหนมากเท่านี้มาก่อน ฉันแสดงออกมาชัดมากขนาดนั้นเลยเหรอถามได้ก็ใช่นะสิทุกคนประสานเสียงตอบพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายก่อนที่จะหัวเราะออกมาพร้อมกัน ช่างเถอะมาดื่มกันดีกว่า จากนั้นพวกเขาก็ดื่มกันไปคุยกันไป แต่คนที่ดื่มมากที่สุดคงจะหนีไม่พ้นจองมิน ชายหนุ่มที่เหลืออยู่รู้ดีว่าเขาดื่มเพื่อดับความกลุ้มใจ จองมินดื่มมากไปแล้วนะเขาดื่มจนน็อกไปแล้วยองซูกระซิบกระซาบกับซูยอนเหมือนจะปรึกษาสุดท้ายเขาก็เสนอความคิดเห็นว่าซูยอนนายลองโทรหาวีให้มาที่นี่สิ ก็ดีเหมือนกันนะซูยอนเห็นด้วยจากนั้นเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาหญิงสาวเพื่อบอกให้เธอแวะมาหาพวกเขาที่นี่ตอนแรกเธอปฏิเสธเพราะงานของเธอยังไม่เสร็จ แต่พอซูยอนบอกกับหญิงสาวว่าไม่รู้จองมินกลุ้มใจเรื่องอะไรคืนนี้เขาดื่มหนักจนเกือบน็อกไปแล้วทำให้วีนัทร้อนใจรับปากซูยอนว่าเธอจะรีบไปหาเขาทันทีและฝากพวกเขาดูแลจองมิน เรียบร้อยวีบอกว่าจะรีบมาซูยอนกระซิบบอกพี่ยองซูหลังจากนั้นไม่นานวีนัทก็มาถึงผับประจำที่แฟนหนุ่มและเพื่อนของเขาชอบมานั่งดื่ม เธอเดินตรงไปยังโต๊ะประจำของพวกเขาทันทีและถามอย่างร้อนใจเมื่อเห็นจองมินนั่งหลับตาไม่รับรู้ถึงการมาของเธอ เขาเป็นอะไรไปคะ เขาคิดถึงคุณมากอาการเลยเป็นแบบนี้ ซูยอนตอบด้วยสีหน้าทะเลนหญิงสาวเดินไปนั่งข้างตัวเขาพร้อมกับยกมือเรียวบางลูบไล้แก้มของแฟนหนุ่มเบาๆ เธอเรียกชื่อเขา จองมินคะชายหนุ่มลืมตาขึ้นมาแบบสลึมสลือเขาเห็นเธอแต่นึกว่าตัวเองตาฝาดก็เลยหลับตาและลืมตาขึ้นมามองหญิงสาวอีกครั้ง ภาพของเธอยังคงปรากฏอยู่ตรงหน้าจึงพึมพำกับตัวเอง นี่เราคิดถึงวีมากจนเห็นภาพหลอนเลยเหรอ เมื่อวีนะได้ยินเช่นนั้น เธอก็แนบริมฝีปากบางลงไปบนริมฝีปากของชายหนุ่ม เขาเปิดปากให้ลิ้นนุ่มของเธอเข้าไปลุกลานลิ้นของเขาเนิ่นนานจนแทบขาดใจ ก่อนที่เธอจะถอนริมฝีปากออกมาช้าๆพร้อมกับพูดกับชายหนุ่มด้วยเสียงอ่อนหวาน วีเองค่ะ ไม่ใช่ภาพหลอน คิดถึงคุณจัง เธอกอดเขาแน่น คิดถึงผม แต่คุณเอาแต่ทำงาน ผมโทรไปหาคุณก็คุยได้ไม่นาน พอบอกว่าจะไปรับคุณก็ไม่ให้ผมไป ปากนี้ช่างต่อว่านัก วีนัทพูดพร้อมกับเอามือลูบไล้ริมฝีปากของเขา ผมคิดถึงคุณจนใจจะขาดอยู่แล้ว แล้วทำไมคืนนี้ถึงดื่มเยอะขนาดนี้ล่ะคะ ก็ผมกลุ้มใจที่ถูกแฟนทิ้ง วีขอเวลาให้งาน grand opening ของบริษัทผ่านไปก่อนนะคะ อีกเพียงแค่สองสามวันเองค่ะ วีรับรองว่าหลังจากนี้ วีจะชดเชยเวลาให้คุณอย่างเต็มที่เลย แต่ว่าคืนนี้ วีจะต้องกลับไปทำงานต่อที่บริษัท อะไรนะ ทำงานอีกแล้วเหรอ วี นี่มันกี่โมงกี่ยามกันแล้วคุณรู้ไหม คุณอย่าโกรธวีสิคะ นะ แค่นี้วีก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว และพรุ่งนี้วีก็ต้องไปรับศิลปินที่เดินทางมาจากญี่ปุ่น เพื่อที่จะมาร่วมงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการของบริษัทอีกด้วย ผมไปส่งคุณเอง จองมินพูดออกมาในที่สุด ไม่ต้องค่ะ วีขับรถมา วีกลับก่อนนะคะ คุณดื่มเยอะมากขนาดนี้อย่าขับรถกลับเองเลยนะ วีเป็นห่วง โทรให้คนมาขับรถไปส่งคุณดีกว่านะคะ เมื่อจองมินพยักหน้ายินยอมทำตามที่แฟนสาวขอร้อง หญิงสาวจึงเอ่ยปากขอตัวกลับ เพื่อไปทำงานต่อที่บริษัท ก่อนที่จะรีบร้อนเดินออกจากผับไป พวกเราก็กลับไปพักผ่อนกันบ้างดีกว่า ยองซูวางเงินไว้บนโต๊ะ และช่วยซูยอนประคองจองมินออกจากผับ โดยซูยอนอาสาขับรถพาเพื่อนร่วมวงไปส่งเอง ยองซูเตือนให้ขับรถดีๆ จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันกลับ เมื่อวีนัททำงานเสร็จ ก็ขับรถกลับไปที่คอนโดของจองมิน ป่านนี้จะกินอะไรหรือยังนะ แวะซื้อของไปทำให้กินด้วยดีกว่า วีนัทจอดรถ แวะซื้อของที่ต้องการและขับรถตรงไปยังคอนโดของชายหนุ่ม ระหว่างที่กำลังรอลิฟต์อยู่นั้น เธอก็เห็นจองมินเดินโอบหญิงสาวคนหนึ่งออกมาจากลิฟต์อีกตัว ด้วยท่าทางสนิทสนม แต่เขาไม่เห็นเธอ โชอึนเฮ พวกเขายังคบกันอยู่อีกเหรอ แล้วทำไมเขาถึงจะมาขอเราแต่งงาน วีนัทคิดและรู้สึกสับสนกับภาพที่เห็น เธอเห็นโชอึนเฮ นางแบบชื่อดังระดับแนวหน้าของเกาหลีจูบแก้มแฟนหนุ่มของเธอ ก่อนที่จะเดินไปขึ้นรถและขับออกไปด้วยความเร็ว ไม่ช้าจองมินก็เดินกลับเข้ามา เมื่อเขาเห็นหญิงสาวยืนรอลิฟต์อยู่ก็ดีใจเป็นอย่างมาก รีบเดินตรงเข้าไปหาเธอ คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับวี ถืออะไรมาเยอะแยะเลย มา ผมช่วยถือ เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมหน้าคุณซีดแบบนี้ เขาถามด้วยความเป็นห่วง และช่วยหญิงสาวถือของ เปล่าค่ะ วีไม่ได้เป็นอะไร อาจจะเป็นเพราะช่วงนี้นอนน้อย ก็เลยหน้าตาไม่สดใส คุณกินอะไรหรือยังคะ วีจะมาทำอาหารให้คุณกิน ดีเลยครับ ผมกำลังหิวอยู่พอดี วันนี้คุณจะทำอะไรผมกิน ทั้งสองคนเดินเข้าไปในลิฟต์ วีนัทไม่ได้ตอบคำถามของเขา เธอยังคงยืนนิ่งเหมือนไม่รับรู้ในสิ่งที่ชายหนุ่มถาม วี คุณไม่เป็นอะไรแน่นะ คะ คุณถามว่าอะไรนะคะ วีไม่ทันได้ฟัง จองมินเดินมาเปิดประตูห้องของเขาและเอาของเข้าไปวางในครัว เข้ามาก่อนสิครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำมาให้ รกหน่อยนะ ห้องผู้ชายก็เป็นแบบนี้แหละ วีนัทมองไปรอบๆ ก่อนจะลงความเห็นว่า แฟนหนุ่มของเธอจัดห้องได้สวย ดูดีมีสไตล์ และสบายตาดีเหมือนกัน จองมินเดินเข้ามาโอบกอดหญิงสาว ผมคิดถึงคุณจัง รู้ไหมว่าเราไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้นานแค่ไหนแล้ว หญิงสาวเลือกที่จะเปลี่ยนหัวข้อสนทนาแทนที่จะตอบคำถามของอีกฝ่าย คุณหิวใช่ไหมคะ วีจะทำอาหารให้คุณกินเอง รอก่อนนะคะ วีทำไม่นานหรอกค่ะ ผมช่วยคุณดีกว่า จะได้เสร็จเร็วๆ วันนี้คุณจะอยู่กับผมทั้งวันเลยหรือเปล่า คืนนี้ค้างกับผมนะ คงจะไม่ได้หรอกค่ะ เพราะวีจะต้องไปรับคีริวที่สนามบินตอนห้าทุ่ม งานอีกละ เมื่อกี้คุณบอกว่าจะต้องไปรับใครนะ คีริวค่ะ นักร้องชื่อดังของญี่ปุ่น คุณก็เคยออกงานร่วมกับเขาตั้งหลายครั้งไม่ใช่เหรอคะ เขาเก่งนะ เข้าวงการและมีชื่อเสียงตั้งแต่อายุยังน้อย วีเองยังติดตามผลงานของเขาเลยค่ะ หน้าตาก็หล่อดี คุณรู้หรือเปล่าคะว่าแฟนคลับของเขาเยอะมากเลยนะ วีนัท นี่คุณกำลังชมผู้ชายอื่นต่อหน้าแฟนของคุณอยู่นะ จองมินกล่าวกับเธอด้วยน้ำเสียงซีเรียส ก็เขาน่ารักจริงๆนี่คะ วีไปทำอาหารให้คุณกินดีกว่า พูดจบหญิงสาวก็เดินเข้าไปทำอาหารในครัว ในหัวสมองเธอตอนนี้คิดถึงแต่เรื่องของจองมินและอึนเฮ ภาพความสนิทสนมของเขาและเธอยังคงติดตา พวกเขาเจอกันโดยบังเอิญ หรือว่านัดแนะกันไว้ก่อนล่วงหน้า แล้วทำไมจองมินถึงทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น อีกทั้งยังปิดบังเธอเรื่องนี้ด้วย ใจหนึ่งก็อยากที่จะถามเขาให้รู้เรื่อง ส่วนอีกใจหนึ่งของเธอก็กลัวคำตอบที่จะได้รับจากเขา แต่ความกลัวมีมากกว่าความกล้า จึงทำให้วีนัทเก็บความกังวลใจนี้ไว้แต่เพียงลำพัง โอ๊ย เธอเผลอทำมีดบาดมือตัวเอง จองมินได้ยินเสียงร้องของเธอก็รีบตรงเข้าไปหา และถามด้วยน้ำเสียงร้อนรนด้วยความห่วงใย คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะวี เขาดึงมือของเธอมาดู ทำไมมีดถึงบาดมือคุณได้ล่ะครับ เลือดออกเยอะจัง เดี๋ยวผมทำแผลให้คุณก่อน จากนั้นเขาก็พาหญิงสาวไปที่โซฟา และเดินไปเอาอุปกรณ์ทำแผล มาทำแผลให้เธออย่างตั้งใจพร้อมกับบ่น แผลลึกเหมือนกันนะ เลือดออกไม่หยุดเลย เจ็บมากไหม ระหว่างที่ชายหนุ่มกำลังตั้งใจทำแผลให้หญิงสาวอยู่นั้น ใบหน้าของทั้งคู่อยู่ห่างกันไม่ถึงคืบ เธอจึงสังเกตการกระทำของเขาเงียบๆ สีหน้าของเขาดูจะวิตกกังวลกับอาการบาดเจ็บของเธอ และใส่ใจแม้กระทั่งบาดแผลเล็กน้อย เธอจึงตัดสินใจว่าจะไม่คิดมากเกี่ยวกับเรื่องที่เธอเห็นเขากับอึนเฮสนิทสนมกัน และบอกกับตนเองว่าเธอควรที่จะเชื่อใจเขา และสิ่งที่เขาแสดงออกมาก็ทำให้เธอรับรู้ได้ว่าเขารักและเป็นห่วงเธอมากมายแค่ไหน เสร็จละ เดี๋ยวคุณกินยาหน่อยละกัน ยาอะไรคะ ก็ยาแก้อักเสบไงครับ กินกันไว้ก่อน พูดจบเขาก็เดินไปริมน้ำและหยิบยามายื่นส่งให้หญิงสาว วีนัทมองยาในมือของจองมินที่ยื่นมาตรงหน้าเธอ วีไม่กินได้ไหมคะ วีไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยไม่ต้องกินยาแล้วค่ะ คุณจะกินเองหรือว่าจะให้ผมป้อน ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าผมจะไม่ป้อนยาให้คุณด้วยมือหรอกนะ มันดูธรรมดาไปหน่อย แต่ผมจะป้อนยาให้คุณด้วยปากของผมเอง จะลองดูไหม หญิงสาวได้ยินแบบนั้นก็รีบปฏิเสธ ไม่ต้องค่ะ มีกินเองได้ ไม่ต้องรบกวนคุณหรอกค่ะ ไม่เป็นไรผมเต็มใจ ไม่ถือเป็นการรบกวนอะไร มา ผมป้อนให้ หญิงสาวเห็นดังนั้นก็รีบหยิบยาและแก้วน้ำจากมือของชายหนุ่มมากินอย่างไม่เกี่ยงงอน พอรู้ดีว่าคืนเธอชักช้า เขาจะป้อนยาเธอด้วยปากอย่างที่เขาพูดไว้จริงๆ คุณคงจะทำอาหารไม่ถนัด เอาเป็นว่าผมจะทำให้คุณกินเอง คุณทำเป็นเหรอคะ คุณก็เป็นคนบอกผมสิว่าผมต้องทำอะไรบ้าง และหนุ่มสาวทั้งสองคนก็เข้าไปในครัวทำอาหารด้วยกัน หลังจากทำอาหารเสร็จก็ยกออกมาตั้งโต๊ะ วีนัทเดินไปดูพร้อมกับสูดกลิ่นหอมของอาหาร น่ากินจัง แต่ว่าจะอร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ เรามากินกันดีกว่า กินเสร็จคุณจะได้นอนพักสักตื่น ก่อนที่จะไปรับไอดอลในดวงใจของคุณคืนนี้ จากนั้นทั้งสองคนก็กินกันไปคุยกันไปอย่างมีความสุข อิ่มจัง อิ่มแล้วก็ควรจะนอนพักนะ ตื่นขึ้นมาจะได้สดใส ชายหนุ่มไม่เพียงแต่พูดเท่านั้น เขาจัดแจงอุ้มเธอไปวางบนเตียงนอนของเขาด้วย ทำไมวีต้องนอนด้วยล่ะคะ วีไม่ได้ง่วงซะหน่อย แต่ผมว่าคุณควรจะนอนหลับสักตื่นนะ เพราะที่ผ่านมาคุณทำแต่งงาน ไม่ค่อยจะมีเวลานอนพักผ่อน ก็จริงนะ นอนพักสักครู่ตื่นมาค่อยไปรับคิริว จองมินล้มตัวลงนอนเคียงข้างเธอ พร้อมกับดึงเธอเข้ามาในอ้อมกอดของเขา นอนซักคนดี วีนัทนอนซบอกของชายหนุ่ม เธอลูบไล้แผงอกล่ำสันของเขาเบาๆ อีกทั้งยังพูดกับจองมินว่า เธอเคยอยากรู้ว่าการซบอกผู้ชายอื่น จะให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนซบอกพี่ชายของเธอไหม สุดท้ายก็ได้รับคำตอบ จากคำพูดของเธอทำให้จองมินรู้สึกร้อนรนทนไม่ไหว จนต้องเอ่ยปากถามแฟนสาวด้วยน้ำเสียงเครียด คุณบอกผมมาสิวีว่าคุณไปนอนซบอกผู้ชายคนไหนมา ทำไมคะ คุณจะอยากรู้ไปทำไม คุณจะไปทำอะไรเขาคะ ผมถามคุณก็ตอบมาเถอะนะ พูดโยกโยอยู่ได้ วีนัทยกมือลูบไล้ใบหน้าของแฟนหนุ่ม พร้อมกับตอบคำถามของเขา ก็หนุ่มคนนี้ยังไงล่ะคะ นี่แกล้งผมเหรอ หน้าตีจริงๆเลย เธอขึ้นไปนอนบนตัวเขา คุณจะตีวีจริงเหรอคะ เธอจูบแก้มเขาพร้อมหัวเราะ และเริ่มหาวิธีแกล้งชายหนุ่ม ร่างบางแอบอิงซบไหล่กว้าง มือของเธอเริ่มซุกซนซุกไซเข้าไปในเสื้อของเขา คุณกำลังจะทำอะไรเหรอวี เขาลองถามเสียงเครียด ทำอะไรคะ วีไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ก็แค่นอนกอดคุณ แค่นี้ผมก็จะคลั่งตายอยู่แล้ว ผมว่าคุณอยู่เฉยๆจะดีกว่า คืนคุณทำอะไรมากไปกว่านี้ คุณจะไม่ได้นอนพักนะ แต่มือของเธอกลับไม่ยอมหยุดนิ่ง ฝ่ามือเล็กลูบไล้ไปทั่วแผงอก นิ้วเรียวไล้วนอยู่ที่ยอดอกของเขา หยุดเดี๋ยวนี้นะวีนัส ผมขอเตือนให้คุณหยุด ก่อนที่ผมจะหยุดตัวเองไม่ได้ ชายหนุ่มพูดพร้อมกับจับมือเรียวของเธอ ไปลูบไล้ตรงจุดสำคัญของเขา เพื่อให้เธอรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับเขาด้วยตัวของเธอเอง หญิงสาวตาลุกวาว เมื่อรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เขาพยายามจะสื่อให้เธอเข้าใจ เธอเลยหยุดการกระทำของตัวเอง และนอนซบอกเขาแทน นอนซะคนดี คุณอย่าลืมปลุกฉันนะคะ ฉันต้องไปถึงสนามบินก่อนห้าทุ่มค่ะ ไม่ต้องห่วง ผมจะปลุกคุณเอง และผมก็จะไปกับคุณด้วย แต่ผมไม่เข้าใจเลย คุณเป็นครีเอทีฟไม่ใช่เหรอครับ ไม่ใช่คนดูแลศิลปินซะหน่อย ทำไมจะต้องไปรับเขาให้ยุ่งยากด้วยล่ะครับ นั่นสิคะ แต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นกับวีมาแล้วครั้งหนึ่ง คุณจำได้ไหมคะ ก็ตอนนั้นผมอยากที่จะใกล้ชิดคุณ ผมน่ะหลงเสน่ห์คุณตั้งแต่แรกพบเลยนะ แล้วทำไมคุณจะต้องไปสนามบินกับวีด้วยล่ะคะ ก็เพราะผมจะไปเป็นเพื่อนคุณไงครับ ผมจะขับรถให้ คุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อย ชายหนุ่มพูดพร้อมกับก้มลงจูบขมับของเธอ ดูมีเลศในยังไงก็ไม่รู้ คุณจะตามไปคุมวีซะมากกว่าละมั้งคะ เฮ้อ เกลียดนักคนรู้ทัน ยิ่งคุณทำท่าปลื้ม ชื่นชอบเขาออกนอกหน้าสักขนาดนั้น ผมจะวางใจได้ยังไงกันล่ะครับ ต้องไปแสดงตัวให้ฝ่ายนั้นรู้ซะหน่อยว่าคุณเป็นแฟนผม นอนได้แล้วครับ หญิงสาวยิ้ม พร้อมกับหลับตา หลังจากนั้นไม่นาน ชายหนุ่มก็ได้ยินเสียงลมหายใจสม่ำเสมอของเธอ จองมินยอมรับว่าสิ่งที่เธอทำกับเขานั้น มันทำให้เขาอารมณ์ค้าง แต่เขาอยากให้เธอพักผ่อนจริงๆ สุดท้ายชายหนุ่มก็หลับไปพร้อมกับเธอ ความสนุกของ อี พี นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ และกลับมาพบกับความสนุกแบบนี้ได้ใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ